เฮ้ย ใครมาโยนอะไรหน้าบ้านวะ เอามาดูดิ ณ ที่แห่งหนึ่ง มีเพื่อนสนิทสองคนกำลังเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน
ล้ำเพื่อน น้องเสื้อขาวอะ เราขอได้ไหม เราชอบมาก เราชอบน้องเขา
ของกู กูต้องการ กูชอบน้องเขานะ
น้องเขายังไม่เลือกเลย เขาชอบใครอะ รีบตัดสินใจทำไม
มาเล่นเลย
เอาพี่นะน้อง อย่าเสือกมึงโง่เรื่องกูเหี้ย
ห้องน้ำ ห้องน้ำ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
น้องมาเบิ่งข่าวผีดู หน้าคนในข่าวคือเหมือนผีแท้
แต่ที่สุดคุณผู้ชมฮะ นี่คือเรื่องของภัยสังคม ผู้ชายคนหนึ่งไปก่อเหตุข่มขืนควายของเพื่อนบ้าน เดี๋ยวต้องเล่าต่อว่าเป็นภัยสังคมยังไง แต่นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ตอนที่เพื่อนบ้านเนี่ยมาจับได้คาหนังคาเขา กางเกงในเนี่ยพาดอยู่ที่ราวคอก
พี่ พี่หนีไป ตำรวจมาพี่
กูตามไม่ทัน โอ้ย กูตามไม่ทัน
เหี้ยนี่ใช่ไหม กูเห็นมึงทำอะ
เฮ้ย ตำรวจมา
เสื้อดำนี่วิ่งไปไหนวะ
คนนี้
มึงไปทำอะไรมา
เอ้ย คุณไปทำอะไรมาครับ ผมไปมีเพศสัมพันธ์กับควายมา
เฮ้ย เป็นความคิดที่ดี เป็นความคิดที่ดีครับ
ให้ทำอะไรครับ
ผม
ผมจะจับกุม ผมจะจับกุมคุณ
ผมขอจับคุณได้ไหม
จับคุณได้ไหม
ครับ คุณจับผม ผมจะจับคุณ จับมันล็อกไงครับ
กดเข้าไปครับ
กด อย่างนี้ครับ
ใช่ครับ
โอ้ โอเคครับ
เรียบร้อยครับคุณต้องไปกับพวกผมผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งแอนฟิว ไป
หลุด
โอ้ยกูเจ็บดังกูไอ้เหี้ยมันปาที่จมูกกู มันตัวผอมนะทำไม ดูครับไปยังครับ
เกียร์ดังจัง
คุณคิดยังไงถึงมีปฏิสัมพันธ์กับควาย
มันใหญ่ดีอ่ะ
แรงมาก
นี่คือฮุกเหรอ
แต่ร้องมาก
ขึ้นไปซะ ไป
เฮ้ยนักโทษมันจะหาคุกมันจะหาคุก
เข้าไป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 
มาจะหาคุกแนว
มึงไปแล้วนะคนอย่างมึง
กงขังคนดำ
คนเลยมีปฏิสัมพันธ์กับควายไม่มีมนุษย์ เอ้ย
จูน
ป้าเสาโคตรสวยอ่ะ
หนูชื่ออะไร
ชื่อรอค่ะ
หนูอายุกี่ขวบ
2 ขวบค่ะ
เอางี้นะ น้ากับคนรับใช้น้าจะมารับเลี้ยงหนู
ค่ะ
เพราะว่า พ่อหนูเขาได้จากไปแล้ว
จริงเหรอคะพ่อหนูเสียพ่ออะไรคะ
พูดยากนะ ถ้าจะให้พูดจริงๆก็ แกไม่หายใจ
แต่หนูคงไม่มีพ่อแล้ว เดี๋ยวคนนี้เขาจะมารับเป็นพ่อบุญธรรม
จริงเหรอคะ
จริงแน่นอน
โอเคค่ะป๊าป๊า โอเคค่ะ
ดูแลเป็นอย่างดีนะหนู
โอเคค่ะตุ๊กตาหนูนะคะ
เอากูหัวเราะอยู่ โอ้ มันหัวเราะอยู่
ครับตอนนี้ตำรวจมาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยจ๋า ชีต้า พูดอะไรดิ โอ้ย งอไปมันหนีไปกูจะนอนต่อ
แม่ขา
กูเมาลูกกูคืน
หนูกลัวแม่หนูกลัว
มันเป็นลูกกู เอ๊ะ ลูกไหม
อะไร
มันเป็นลูกกู
หยุดหยุดนะคะหยุดหยุดหยุดอย่าทะเลาะเพื่อนหนูเลยค่ะ ไม่เอา
ไม่เอาลูกคนเนี้ยเกย์ชิบหายเลย
เดี๋ยวก่อนลูกมึงนะเว้ยกูหยอกเล่นไม่ใช่ลูกกู
มึงเอาไปเลยมันเกย์กูไม่เอา
มันเป็นลูกมึงมันเป็นลูกมึง
แม่งเอ้ย ลูกเป็นเกย์ รับไม่ได้ว่ะ ฝังตัวเองแม่งเลย ยอมตายดีกว่ามีลูกเป็นเกย์
ถ้าเตรียม
คุณกลับมาได้ยังไง
ลูกผมเป็นเกย์ผมรับไม่ได้
ผมก็เป็น
ผมเป็นเกย์คุณโดนแน่
ถ่าย end credit เหี้ย
เฮ้ยอะไร
ถ่ายเสร็จยัง